ลองนึกซะว่าแชง ขาวสามารถดึงธงไม่สนคนยืนได้มันจะเป็นอย่างไร
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ครับสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผมและแล้วพี่ต้อก็เปิดอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นตัว step ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับ HELMEMPPO สายวิ่งขาวนั่นเองนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้รีวิวให้เพื่อนได้ดูนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการบอกใบ้ตัวละคร EX หรือเปล่านี่นะครับผมมาธีมนี้เลยนะครับผมนะอาจจะเป็นปู่กราฟก็เป็นได้นะครับผมก็ไปดูเนื้อหานี้นะครับผมมีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผมซอมบี้รัฐนั่นเองนะครับผมสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้ไม่โกงไม่เกี่ยว 100% มองหายดีดอกเพชรราคารัก10 บาทต้องซอมบี้รัฐเท่านั้นครับผมโอเคคลิปนี้เดี๋ยวผมรีวิวดูนะครับสำหรับ HELMEMPPO เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเหรียญที่ผมใช้จะเป็นเรื่องของ2ไคโดไปก่อนนะครับผมนะเป็นสายวิ่งขาวครับซึ่งสายวิ่งเนี่ยมันก็มีหลายตัวใช่ปะตัวนี้มันมีความเกรียนยังไงนะครับผมให้เพื่อนๆดู passive เลยดีกว่านะครับผม passive เขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ skill 2นะครับผม skill 2จะเป็นการเขาเรียกว่ากางอาณาเขตนะฮะซึ่ง skill นี้นะครับผมจะทำให้เพื่อนเรานะฮะที่อยู่ในเขตเว้ยดึงธงไม่สนศัตรูทันทีนะครับผมแล้วก็ความเร็วชิงสมบัติเพิ่มขึ้นอีก 50% คือตอนแรกก่อนที่ผมจะสุ่มตัวเนี้ยตอนแรกจะไม่สุ่มเลยนะแต่พออ่านตรงนี้แล้วแบบเฮ้ย มันเป็นคำถามที่เราตั้งมาว่าถ้าแชงขาวสามารถดึงธงไม่สนคนยืนได้ ถ้าเอสชาร์ดึงธงไม่สนคนยืนได้ล่ะจะเป็นอย่างไรถ้าคิงวิ่งดึงธงไม่สนคนยืนได้ล่ะครับพี่มันจะโกงหรือเปล่านะนี่เขาสามารถทำให้ตัวละครเหล่านั้นครับผมดึงธงไม่สนคนยืนได้นะฮะโอ้โห เฮ้ยมันเฟี้ยวจริงนะดู skill 2 skill 2 cooldown เร็วนะครับผมก็คือนี่ skill ขอร้องแล้วพวกนายนะเป็น skill ที่เขาแบบร้องไห้นะครับผมศัตรูที่โดนเนี่ยจะเกิดอัตราสับสนด้วย 100% นะฮะแล้วก็พลังโจมตีจะถูก debuff ด้วยนะครับผม cooldown 28 วิเองนะครับผมส่วน skill 1เนี่ยก็เกิดเป็น skill กดค้างนะครับวิ่งนะครับผมทุกการ โดน damage นะครับผมจะ knock back ศัตรูด้วยนะเอฟนะครับผมโอเครีวิว skill ด้วยนะฮะแล้วก็นะครับผมหลังเกิด skill 1นี่คือ skill มันจะขัดไม่ได้นะครับอันนี้ passive แบบระดับ legend เลยนะ นะครับผมแล้วก็เนี่ย skill 2ถ้าเกิดเราใช้โดนศัตรูกลางอาณาเขตเนี่ยโดนศัตรูเนี่ยจะทำการเพิ่ม cooldown skill ศัตรู 30% เฉยเลยนะหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้ skill นี้นะครับผม กับพวกเอสเน็กพวกอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะออก skill ไม่ได้นะครับผมคือถูกย่นไป 30% ทำให้เพื่อนเราดึงธงได้เลยนะแล้วก็ยกเลิกการเพิ่มพลังโจมตีนะครับทีนี้ครับผมมีคลิปให้ดูนะเพื่อนๆลองดูนะครับผมไปลองเล่นกับยามาโตะมานะถ้าเกิดแบบ ยามาโตะเข้าไปในธงนะครับผมเราจะเห็นว่าเขาจะดึงธงไม่ได้นะแต่ทีนี้พอผมโดดเข้าไปในธงฮะมันยามาโตะก็จะสามารถดึงธงได้นะครับ ผมทีนี้ครับผมไอ skill 2เนี่ยจะทำให้ยามาโตะกันสถานะด้วยนะครับผมเลยทำให้ยามาโตะเนี่ย ไม่โดนหนวดขาวติดสั่นนะฮะหมาย ว่าเขาจะดึงธงสำเร็จแน่นอน ดึงธงผสมกันยืนและดึงธงสำเร็จแน่นอนโอ้โหใช้ combo กับยามาโตะนี่โคตรเกรียนบอกเลยนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เอาไปเล่นกับทีมได้นะครับแต่ว่าตัวละครตัวเขาเองเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ถูกรับกันสถานะไปด้วยนะครับผมอันนี้คือเป็นเรื่องที่ตลกมากนะกลางอาณาเขตเองแต่ไม่กันสถานะนะครับแล้วตัวละครเขาเนี่ยถ้าเลเวล80ที่ผมเล่นเนี่ยไม่ถึกด้วยนะครับบางจ้อยเลยนะโอ้ sup 166 นั่นเองนะฮะใส่ไปแค่2 แท็กพอนะเพราะว่าเน้นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ใครมองหาร้านเติมเกมราคาถูกวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะจ๊ะเติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นครับ เอาละครับเกมแรกเลยนะครับผมอยู่กับไอ้ลูกชายของมอร์แกนมือขวานครับซึ่งพ่อเขาไปไหนเราไม่รู้นะฮะ นะครับผมแต่ว่าลูกชายเขาบอกเลยว่าโหดมากนะมีการดึงธงที่เด้งเลือดนะจ๊ะเห็นไหมฮะ วิ่งเป็นนารุโตะเลยนะมาจากหมู่บ้านโคโนฮะหมุนเลย ตีเลยนี่ไงมันจะ knockback ด้วยนะ โอเคถอยออกมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปกลางอาณาเขต เดี๋ยวคุณดูนะคุณดูนะนี่เขาตีใช่ไหมเขาดึงนะครับผม ทีเนี้ยประเด็นคือเพื่อนจะรู้หรือเปล่าว่าเขาสามารถดึงธงได้นะฮะเขาต้องดูนะฮะเขาต้องเป็นงานนะคือผมมาเล่นแบบตอนที่ <laughs> ตัวเพิ่งเข้าไปดิ อ้าวได้ธงอย่างนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยจ้าไปแล้วจ้าวัยรุ่นนั่นไงเรียบร้อยครับผมเจออาคาว่ะเจอจอมพลว่ะ เอาละครับเกิดใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ตัวละครนี้จำเป็นนะครับผมที่ต้องเล่นกับทีมที่เป็นงานมากๆนะครับผมเนื่องจากว่า passive ของเขาเนี่ยมันเป็นการ สร้างโอกาสในการดึงธงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแบบเราบุกอยู่เนี่ยเราไม่มี เราบุกคนเดียวเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดี นะครับลองไปเล่นหลายตาแล้วนะคือประมาณว่าถ้าเดินบุกคนเดียวนะฮะแล้วก็เพื่อนไม่รู้งานเนี่ยเพื่อนไม่ยอมดึงธงเพื่อนไล่ฆ่าสายวิ่งแบบวัดใจเลยอะว่าคุณวิ่งหรือเปล่าอะไรถ้าคุณอยากชนะจริงอะคุณไม่มี HELMEMPPO ในทีมเนี่ยมีโอกาสชนะสูงมากนะครับผมแต่ว่าต้องเป็นงานทั้งคู่นะฮะ HELMEMPPO ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัว โหนี่มันโดนตัดเลือดไป <laughs> เนี่ยเบื่อนะโดนตัดเลือดโดนอะไรนะตัวนี้นะครับผมติดฐานะถ้าเลเวล100นี่ใส่ย่นตัดเลือดแม่งเลยนะครับผมไม่งั้นมันเด้งเลือดไม่ได้นะทุกการดึงธงก็จะเด้งเลือดนะครับผมเห็นไหม เนี่ยครับผมเด้งเลือดไม่ได้นะโคตร fail เลยนะยึดเลยแล้วคุณสังเกตครับทีม boost มันจะเร็วมากนะของเราทีม boost เกต boost มันจะ แบบค่อนข้างไวนะครับถ้าลองสังเกตดีๆนะผมอยากให้คุณสังเกตดี ลองมองหลายๆอันนะครับผมนะว่าตัวมันค่อนข้างจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมเป็นการ buff ทีมมากกว่านะครับผมมากกว่าการที่ตัวเขาจะเก่งนะครับดังนั้นถ้าคนมองเอ๊ะตัวมันกากหรือเปล่าผมว่ามันมีประโยชน์กับทีมเฉยๆนะครับผม แต่ว่าต้องเล่นเป็นงานด้วยนะเห็นไหมวิ่งนะถ้าวิ่งอาจจะปัญญานิ่มนิดนึง <laughs> พอได้อยู่เดี๋ยวคุณดูแชงนะนี่ดึงไวมากนะเรามีอาณาเขตเอ้าปะโถนะเกือบเรียบร้อยเมื่อกี้แชงคือดึงเป็น 100% เลยนะ แต่เราตายด้วยอาคาก่อนนะครับมันติดฐานะผมเสียดายตรงนี้แหละ โอเคไม่เป็นไรครับ gameplay แรกก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะปาดชมินไม่ดึงไอ้หนุ่มนะครับผมก็เล่นคู่แชงได้เลยนะตัวนี้ค่อนข้างป่วนโอเคจบไป 5-0 ครับผมเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปได้เลยครับ สำหรับ gameplay ที่2ครับผมเล่นกับคนในเรือนะครับผมดังนั้นก็จะมีบทสนทนาใน Discord ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ หวานเจี๊ยบ ไอตัวแม่งเดินบวกแล้วไปแม่งโหด
เติมธงแล้วอ่ะ แล้วเนี่ย ลูฟี่เขาไม่เติมธงเลยเหรอ
นี่ธงช็อปเปอร์นี่ก็ได้เนี่ย
ได้พี่ โดนช็อตไม่ทัน
หายแล้วหายแล้วเนี่ย
จับธงแล้ว
ธงรุจิวะ ติดใบ
ไอพี่โรเจอร์จะดึงคืนละ อ้าว
เจอจะตุยแล้ว เนี่ยมาดึงทางนี้เนี่ย
พี่
เฮ้ยโอ้โห
แรงแรงจัด
โดนลูกไฟเหรอ
จะตายเอา
หวยแล้ว
ลูกไฟจะตายเอาพี่
ถอยก็รอติดบูทก่อนเว้ย
อันเลยปะล่ะพี่
อย่างงั้นเหลือธงเดียวแล้วธงไคโดดีกว่า
เดี๋ยวเงี้ย ลงละ
เดี๋ยวเราให้เขาดึงคืนบ้าง ไอ้ชื่อตายเปล่าวะ
ตายเอาเนี่ย
<laughs> ตาย มันแรงมันติดบูทพอดี
แล้วคืนละ
ไม่ดีละธงบ้านเสียป่ะ
แต่พี่ถมบ้านได้นะ
เออ
ตามกันคมเลย
ลมรันไหมเนี่ย
โอ้ยไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เมื่อกี้แม่งคิงแม่งดึงธงไม่ส่งคนยืนด้วย <laughs> โคตรโกง เม็ดช้าก็โกงนะพี่ว่า
ใช่พี่ไอ้ช้างน่าจะโกงจัดอะ
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่
ช้างนี่น่าลองอยู่พี่
ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับเกมสุดท้ายครับเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่กับทาง คนที่เล่น HELMEMPPO ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะลองดูว่าถ้าผมเล่นนะครับเป็นสายวิ่งที่แบบเดินตาม HELMEMPPO อย่างเงี้ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูแนวทางนะครับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับผมนะตั้งใจทำสุดๆเลย ปักตะไคร้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะเล่นตามไอ้นี่ไปก่อนนะฮะเพราะว่ามันต้องเป็น step step by step ไปก่อนนะครับผม โอเค อย่างนี้ปุ๊บผมดึงได้เห็นไหมฮะพยายามสร้างจังหวะนะครับผมวิ่งกับ HELMEMPPO เอานะฮะคือเราลองเล่นแบบรู้งานบ้างนะคือต้องบอกว่าไปเจอมาไม่ค่อยรู้งานกันเลยเว้ยเรื่อยๆผมดึงฟรี e sport ไปก่อนนะฮะ ดึงฟรี e sport ไปก่อนเรียบร้อยครับผมสวย แล้วค่อยย้ายนะฮะแล้วค่อยย้ายเรื่อยๆโอเคเนี่ยครับผมเราจะเล่นกับ HELMEMPPO อย่างเดียวเลยนะฮะ มาดูว่าเขาสร้างประโยชน์ได้ไหมนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าคนนี้น่าจะพอเล่นเป็นนะก็คือเขาพยายามจะหาจังหวะเข้าธงอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมหาจังหวะนิดนึงโอเคจากการรุจิก่อนปาดไปที่ไม่ได้นะครับผมโอเคนี่เขากางอาณาเขตให้แล้วผมก็ดึงอย่างนี้เป็นงานนะสวย เขาต้องกางให้ผมนะครับเขาต้องกางให้ผมต่อนะฮะอันนี้ผมไม่มีฮาคินะครับผมโอเคสวยเรียบร้อยครับผมเห็นไหมเขาเป็นงานมากเป็นงานมากเขาเสียสละนะ <laughs> เขาเสียสละเขาติดหินเอง กระเด็นออกไปไม่ยอมหรอก นี่ครับผมทำให้ เล่นอาจจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่คนมองนะ แต่ว่าตัวคนเล่นในโป้ต้องแข็งโป๊กเหมือนกันนะครับผม เรียบร้อยแตกไหม ไม่ตายทีเดี๋ยวครับผมเขามาแล้วมาช่วยแล้วมากางอาณาเขตให้โดนปลาปะโถเสียดาย โดนปลาไปก่อนนะจังหวะ โอเคไม่เป็นไรครับแทงไปทีนึงหลบได้โอเคไม่เป็นไรครับเขาดึงเองได้สวยนะครับจะไปใส่วิ่งก็คือเขาก็ดึงมีสิทธิ์ดึงธงเองด้วยนะฮะเหลือทีนึงครับผมโอ้โหโดนรุจิว่ะ โอเครุจิเขาพยายามจะธงกลางให้ได้เลยตอนนี้เรานำ4ธงนะแล้วก็ boost ติดรัวๆนะครับผมคุณดู boost เรานะฮะคือโกงมาก ติด boost อีกแล้ว โอ้โหโหดมากโหดมากเป็นตัวแบบเขาเรียกว่า buff พวก boost เลยนะฮะค่อนข้างโหดมากนะครับผม โอเคต้องเล่นให้เป็นด้วยนะครับต้องเล่นให้เป็นโอเคผมจะลองเล่นตามแนวเลยนะฮะ เล่นตามแนวทางเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณแบบเจอเมโป้ควรจะเล่นยังไงด้วยนะฮะ ตายซะเถอะโอ้โหสวยครับเป็นซันจินะโหดเรียบร้อยแทงโอ้ skill เดียวแตก เหลือเชื่อเหลือเชื่อ เมโป้ก็จะตายแล้ว <laughs> เมโป้คือตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะมัน 4-0 4-4-1 ไปนะเราทำอะไรไม่ได้เราแค่กันธงเฉยๆนะครับผมก็ทำให้แชงผมนี่เล่นง่ายขึ้นนะครับผมนี่ไม่มีพวกเอชชาร์กนะแบบมันแน่นอนนะครับถ้าเล่นกับทีมนะนี่เห็นไหมเมโป้ฝั่งเราเป็นงานเขายืนทั้งเกมเลยนะครับ อย่างนี้ถือว่าสวยอย่างนี้ว่าสวยโอเค ปาดชมินแตกหนึ่ง นะครับผมเล่นแชงก็ผิวได้โอเคจบไปครับอันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่แบบอยากเล่นคู่กันนะครับสำหรับทีมนะผมใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ